หลวงตาสอนสามเณรว่าการระงับความโกรธจากคนอื่นมาด่าว่าร้ายเรา คือหนทางสู่ความสงบสุขในชีวิต การใช้สติสมาธิและปัญญาจะช่วยให้เราผ่านพ้นความโกรธไปได้โดยไม่สร้างทุกข์เพิ่มแก่ตนเองและผู้อื่น และเมื่อเราสามารถเอาชนะความโกรธได้ จิตใจของเราก็จะสงบสุขเหมือนน้ำใสสะอาดที่ไม่มีสิ่งใดปนเปื้อน การระงับความโกรธเป็นการชนะศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต หลวงตากล่าว หลวงตาสอนสามเณรเรื่องระงับความโกรธและการเผชิญกับการด่าว่าร้าย ในช่วงบ่ายของวันหนึ่ง หลวงตากำลังนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างวัด ขณะที่สามเณรคนหนึ่งเดินเข้ามาหาหลวงตาพร้อมกับท่าทางที่ไม่สบายใจ จึงเข้าไปกราบหลวงตาและถามคำถามที่ยังค้างคาใจ สามเณรถาม หลวงตาครับถ้ามีคนมาด่าว่าเรา หรือพูดจาไม่ดีใส่เรา เราควรทำอย่างไรครับ ผมรู้สึกโกรธมากเลยครับ ที่เขาพูดไม่ดีใส่ผม หลวงตาตอบ สามเณรเอ๋ยความโกรธนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อจิตใจเราไม่สงบ มันเหมือนเปลวไฟที่เกิดจากความไม่พอใจ เมื่อมันลุกขึ้นแล้วก็จะเผาผลาญเราและคนรอบข้างไปด้วย แต่การจะดับไฟนั้น ต้องเริ่มจากการไม่ปล่อยให้มันลุกโชนขึ้นมาในใจ สามเณรถามต่อ แล้วหลวงตาครับ หากเขาด่าว่าเรา โดยไม่มีเหตุผล เราจะปล่อยให้เขาพูดไปหรือครับ มันทำให้เรารู้สึกเสียหน้าและโกรธมาก หลวงตาตอบ การที่เขาด่าทอเรานั้น เขากำลังให้ของที่ไม่ดีมาให้เรา ถ้าเราไม่รับไว้ ของเหล่านั้นก็จะยังคงอยู่กับเขาเอง แต่ถ้าเราไปรับไว้และตอบโต้ ความโกรธและความเสียใจนั้นก็จะตกอยู่ที่เราทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราควรฝึกใจให้สงบไม่ตอบสนองด้วยความโกรธ การไม่รับสิ่งที่ไม่ดีจากผู้อื่น เปรียบเสมือนการที่เราไม่รับของที่ไม่มีค่าเข้ามาในบ้านของเรา สามเณรถาม แต่ถ้าเขายังด่าว่าเราไม่หยุด เราควรทำอย่างไรครับ หลวงตาตอบ ในกรณีที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเขายังด่าว่าเราอย่างต่อเนื่อง การที่เราจะตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือทำอะไรที่ไม่ดีไปกลับเขา ก็เหมือนการเติมไฟให้มันร้อนแรงขึ้นไปอีก เราควรทำใจให้เย็นและสงบ พยายามหายใจเข้าออกลึกๆ และคิดว่าความโกรธที่เรามี มันจะทำให้เรามีความสุขได้หรือไม่ หากตอบว่าไม่ เราก็ควรปล่อยมันไปอย่าให้มันมีอำนาจเหนือจิตใจของเรา สามเณรถาม แล้วถ้าเราสงบและไม่ตอบโต้แต่เขาก็ยังมาทำร้ายเราเราจะทำอย่างไรครับ หลวงตาตอบ จำไว้นะสามเณรความสงบภายในใจนั้นเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ การที่เราสงบแม้จะถูกกระทำไม่ดีนั้น ถือเป็นการชนะตัวเอง ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าการชนะคนอื่น เมื่อต่อไปเขาจะเห็นว่าเรามีจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว เขาอาจจะเห็นความสงบในตัวเราและเริ่มมีความเคารพเรา หรือบางทีอาจจะไม่ทำแบบนั้นกับเราต่อไป สามเณรถามสุดท้าย หลวงตาครับ แล้วถ้าในใจของเรายังโกรธอยู่ เราจะทำอย่างไรให้มันหายไปครับ หลวงตาตอบ เมื่อความโกรธเกิดขึ้น อย่าฝืนที่จะปล่อยมันไปทันที ให้เรานั่งสงบ และพิจารณาลมหายใจเข้าออก ทำจิตให้มั่นคง ก่อนจะถามตัวเองว่า ความโกรธนี้จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือไม่ ถ้าเรามองเห็นว่าไม่ มันก็จะเริ่มหายไปเอง การฝึกใจให้สงบและสังเกตความรู้สึกในแต่ละขณะเป็นการฝึกที่สำคัญ เพื่อให้จิตใจเรามีความสุข และสงบไม่ว่าในสถานการณ์ใดก็ตาม หลวงตากล่าวทิ้งท้าย การระงับความโกรธนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นการฝึกที่ต้องใช้เวลา การทำใจให้สงบและไม่ตอบโต้เป็นการฝึกที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆ จิตใจเราจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น และไม่ยอมให้สิ่งภายนอกเข้ามากระทบความสงบของเราได้ สามเณรพยักหน้ารับคำสอนด้วยความเข้าใจ และตั้งใจจะฝึกฝนให้จิตใจสงบตามคำแนะนำของหลวงตาอย่างตั้งใจ ผ่านมาหลายวัน สามเณรก็ยังคิดไม่ตก แม้ว่าเขาจะพยายามฝึกใจตามคำแนะนำของหลวงตา แต่ในใจของสามเณรก็ยังคงเต็มไปด้วยความสงสัย และความไม่แน่ใจเกี่ยวกับวิธีที่หลวงตาสอนให้ระงับความโกรธ เพราะบางครั้งการถูกด่าว่าหรือทำร้ายก็ทำให้เขารู้สึกแย่และเสียใจ จนยังไม่สามารถควบคุมความรู้สึกเหล่านั้นได้ดีนัก สามเณรคิดในใจ ทำไมคนอื่นถึงได้พูดไม่ดีใส่เรา ทั้งที่เราทำตัวดีมาตลอด ถ้าผมแค่ปล่อยให้เขาพูดไปโดยไม่โต้ตอบ จะไม่รู้สึกเหมือนเราเป็นคนอ่อนแอหรือครับ เราควรจะปกป้องตัวเองบ้างไหม หลังจากนั้นเขาจึงเดินไปหาหลวงตาอีกครั้งในช่วงเย็น เพื่อถามคำถามที่ยังคงค้างคาใจ สามเณรถามหลวงตา หลวงตาครับ ผมพยายามที่จะปล่อยให้ความโกรธไป แต่บางครั้งมันยังรู้สึกหนักในใจผมไม่สามารถทำให้มันหายไปได้เลยครับ ผมไม่อยากให้มันมาควบคุมชีวิตเรา แต่ก็ยังรู้สึกไม่ดีเมื่อคนอื่นมาด่าว่าเรา หลวงตาตอบ สามเณรเอ๋ย ความโกรธนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถขับไล่ทิ้งไปได้ในทันที มันเหมือนกับเมฆที่ลอยมาในท้องฟ้า บางครั้งเมฆก็ปกคลุมท้องฟ้าจนมืดมิด แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะค่อยๆสลายไปเอง ความโกรธก็เช่นกัน มันจะค่อยๆหายไปเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเผชิญกับมันอย่างสงบ และไม่ยึดติดกับมัน สามเณรถามต่อ แต่หลวงตาครับ ถ้าผมปล่อยให้เขาด่าว่าไปเรื่อยๆแบบนี้ ผมจะรู้สึกเหมือนถูกดูถูกครับ จะมีวิธีปกป้องตัวเองได้ไหมครับ หลวงตาตอบ การปล่อยให้คนอื่นด่าว่า หรือทำร้ายเรา ไม่ได้หมายความว่า เราต้องยอมรับการกระทำนั้น แต่การไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธ หรือทำร้ายกลับไป เป็นการปกป้องตัวเองจากการถูกทำลายจิตใจ ด้วยการไม่ให้ความโกรธมามีอำนาจเหนือเรา เมื่อเราฝึกฝนตัวเองให้ไม่ตอบสนองด้วยความโกรธ ความสงบ และความมั่นคงจะเริ่มเป็นกำแพงปกป้องจิตใจเราไปเอง หลวงตากล่าวเสริม อย่าลืมว่าเราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของคนอื่นได้ แต่ว่าเราสามารถควบคุมการตอบสนองของตัวเองได้ การที่เราฝึกจิตใจให้สงบแม้ในยามที่มีความโกรธเกิดขึ้น จะทำให้เรามีความสุขและไม่ต้องเสียใจไปกับการกระทำของผู้อื่น หลวงตากล่าวทิ้งท้าย พร้อมรอยยิ้มแห่งความเมตตา สามเณรนั่งคิดในใจ คำสอนของหลวงตาทำให้ผมเข้าใจมากขึ้น แต่ยังคงรู้สึกยากที่จะทำให้ความโกรธหายไปได้ทั้งหมด ผมต้องฝึกฝนให้มากขึ้น สามเณรก้มลงกราบขอบคุณหลวงตาด้วยความเคารพ แล้วเดินกลับไปที่กุฏิของตนเอง โดยตั้งใจว่าจะพยายามฝึกฝนจิตใจให้สามารถระงับความโกรธ และเรียนรู้ที่จะรับมือกับความรู้สึกในใจของตัวเอง ให้ดีขึ้นในทุกๆวัน การเผชิญหน้ากับการใส่ร้ายและวิธีปฏิบัติ ให้จิตใจสงบตามคำสอนของพระศาสดา ในชีวิตของคนเรา การเผชิญหน้ากับคำพูดหรือการกระทำที่ใส่ร้ายป้ายสีหรือดูหมิ่น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การตอบสนองต่อสถานการณ์เหล่านี้ สามารถส่งผลกระทบต่อความสงบ และความสุขของจิตใจได้อย่างมาก พระศาสดาสอนว่าการปฏิบัติตนอย่างมีสติ และใช้ธรรมะเป็นที่พึ่ง จะช่วยให้เราผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านี้ได้ โดยไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธหรือความทุกข์ การใส่ร้ายป้ายสีและการเผชิญหน้าด้วยความสงบ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้เปรียบเทียบว่าการใส่ร้ายป้ายสี เปรียบเสมือนการพยายามนำสีไประบายในอากาศ สีเหล่านั้นไม่มีทางติดอยู่ในอากาศ เช่นเดียวกัน หากมีผู้กล่าวร้ายด่าทอ หรือทำสิ่งไม่ดีต่อเรา สิ่งเหล่านั้นจะไม่สามารถส่งผลต่อเราได้ หากเราไม่เปิดใจรับ ในสถานการณ์ที่มีคนพยายามใส่ร้ายหรือทำร้ายเรา พระศาสดาสอนให้เราวางจิตให้มั่นคงเหมือนกับดิน แม้ดินจะถูกเหยียบย่ำ ถูกขุดหรือถูกปนเปื้อนด้วยสิ่งสกปรก เช่นน้ำลายอุจจาระ หรือปัสสาวะ ดินก็ยังคงนิ่งเฉย ไม่โต้ตอบหรือแสดงความรู้สึก เช่นเดียวกัน เราควรทำจิตใจให้เหมือนดิน คือไม่หวั่นไหวไม่ตอบโต้ และไม่ยอมให้คำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น มาทำลายความสงบในจิตใจของเรา น้ำเป็นตัวอย่างของความนิ่งและความยืดหยุ่น นอกจากดิน น้ำยังเป็นตัวอย่างสำคัญของการวางจิตให้สงบ น้ำมีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่น แม้จะมีสิ่งสกปรกหรือของโสโครก ตกลงไปในน้ำ น้ำก็ยังสามารถปรับตัวให้กลับมาใสสะอาดได้ในที่สุด น้ำไม่แสดงความรังเกียจต่อสิ่งที่ปนเปื้อน เช่นเดียวกับจิตใจของเรา หากสามารถรักษาสภาพความนิ่งเฉย และไม่รับสิ่งที่เป็นอกุศลจากผู้อื่นได้ จิตของเราก็จะไม่ถูกปนเปื้อน ธรรมะเป็นที่พึ่งและเครื่องมือฝึกจิต การที่จิตจะสามารถสงบและไม่หวั่นไหวได้ จำเป็นต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องอยู่ พระศาสดาแนะนำให้เราฝึกอานาปานสติ ซึ่งเป็นการกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างมีสมาธิและสติ การฝึกอานาปานสติช่วยให้เรามีความสงบทางใจ และสามารถเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ท้าทายด้วยจิตที่มั่นคง การฝึกสติด้วยอานาปานสติยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ทำให้เรารับมือกับคำพูดหรือการกระทำที่มุ่งร้ายโดยไม่ตอบโต้ด้วยความโกรธหรือความเครียด และช่วยลดความทุกข์ที่อาจเกิดขึ้นจากการเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้ ตัวอย่างจากคำสอนของพระศาสดา มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกที่สะท้อนถึงความนิ่งสงบและการไม่ตอบโต้ของพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งหนึ่งพราหมณ์ผู้หนึ่งมายืนด่าทอพระพุทธเจ้าอย่างต่อเนื่อง แต่พระองค์กลับนิ่งเฉย ไม่แสดงความโกรธหรือความไม่พอใจ ทรงตรัสกับพราหมณ์ด้วยความเมตตาว่า หากพราหมณ์นำข้าวและน้ำมาให้ แต่พระองค์ไม่รับข้าวและน้ำเหล่านั้น ก็ยังคงเป็นของพราหมณ์เช่นเดียวกัน หากพราหมณ์ด่าทอแต่พระองค์ไม่รับคำด่านั้น ก็ยังคงเป็นของพราหมณ์ พระศาสดาทรงเปรียบเทียบว่าการด่าของพราหมณ์เปรียบเหมือนการส่งมอบของที่ไม่มีผู้รับ หากเราไม่ตอบสนองต่อคำด่าหรือการกระทำที่ไม่ดี สิ่งเหล่านั้นก็จะยังคงเป็นของผู้กระทำ ไม่สามารถมาทำร้ายจิตใจเราได้ ผลของการกระทำอกุศล ผู้ที่กล่าวร้ายหรือทำสิ่งไม่ดีต่อผู้อื่น ย่อมต้องคิดก่อนลงมือกระทำ การคิดและการกระทำนั้นล้วนประกอบไปด้วยอกุศลกรรม ซึ่งส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้กระทำเอง ในขณะที่จิตของเขาถูกครอบงำด้วยความโกรธความอิจฉาหรือความเกลียดชัง เขาย่อมตกอยู่ในภาวะทุกข์ และการกระทำเช่นนี้อาจนำไปสู่ผลกรรมที่ส่งผลต่อเขาในอนาคต พระศาสดาสอนว่าผู้ที่กระทำอกุศลกรรม เหมือนกำลังตกอยู่ในสภาพของนรกหรือเปรตวิสัย เพราะจิตใจของเขาถูกครอบงำด้วยความทุกข์และความไม่สงบ การไม่รับอกุศลจากผู้อื่น ในชีวิตประจำวัน เรามักต้องเผชิญหน้ากับคำพูด หรือการกระทำที่ไม่ดีจากผู้อื่น พระศาสดาสอนว่าอกุศลกรรมนั้นเป็นของผู้กระทำ หากเราไม่ตอบสนองด้วยการโต้กลับหรือการรับคำพูดเหล่านั้น เข้ามาในจิตใจของเรา อกุศลกรรมนั้นก็ยังคงเป็นของผู้กระทำแต่เพียงผู้เดียว เมื่อเรารักษาความสงบในจิตใจ และไม่ตอบสนองต่อการกระทำที่ไม่ดี เราก็สามารถป้องกันตนเอง จากการได้รับผลกระทบทางลบ และในขณะเดียวกันยังช่วยลดวงจรของความขัดแย้ง และความทุกข์ในชีวิตประจำวัน การดำรงจิตใจให้สงบและมั่นคง เป็นสิ่งที่สำคัญในการเผชิญหน้ากับความขัดแย้งและคำพูดร้าย การนำคำสอนของพระศาสดามาปฏิบัติ จะช่วยให้เราสามารถก้าวผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากได้ ด้วยความสงบและความสุข เมื่อเราไม่รับอกุศลจากผู้อื่น เราจะสามารถรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์และไม่ตกอยู่ในความทุกข์จากการกระทำของคนอื่น คำสอนเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นแนวทางสำหรับชีวิตที่สงบสุข แต่ยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ และนำเราไปสู่การมีจิตใจที่มั่นคง และมีธรรมะเป็นเครื่องนำทางในทุกๆสถานการณ์ในชีวิต